อันยอง สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะแกมก็อยู่ที่ศูนย์ ซี เอช ไนน์ Wellness Center นะคะโรงพยาบาลจุฬารัตน์ เก้า แอร์พอร์ตค่ะ วันนี้นะคะแกมเข้ามา ลองทดลองฉีด Rejuran ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แกมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกผิวหน้าแห้งนะคะแห้งมากๆเลย แล้วก็ไปทดลองครีมต่างๆ ไปฉีดหลายๆอย่างมาแล้ว ปรากฏว่าก็ยังไม่เป็นที่พอใจยัง ยังชุ่มชื้นไม่พอนะคะบางทีก็ยังพบปัญหาหน้าแห้งอยู่เลย แกมจะพาไปดูทั้งวิธีการฉีดนะคะรวมทั้งผลลัพธ์นะคะหลังจากที่ฉีดไปแล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะโอเคตามแกมมาเลยค่ะ นี่ศูนย์เขานะคะสวยงามอย่างนี้
กว้างมากเลย นี่ อันนี้ถึงแล้วนะคะ ศูนย์ ซี เอช ไนน์ Wellness Center นะคะ อ้าวทำไมไม่เปิดอ่ะ มันไม่เปิด ประตูไม่เปิด <coughs> ถือ นี่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องคุณหมอกันนะคะ อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม นี่ไหม ยังไม่ใช่ โอเค ห้องนี้ ห้องตรวจนะคะ เจอแล้วห้องตรวจคุณหมอนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเรียกคุณหมอดีกว่า
ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ห้องคุณหมอแล้วนะคะ
ครับ
ก็วันนี้แกมก็จะมาฉีด Rejuran กับหมอโกเมศนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอคะ
ครับผม
Rejuran คืออะไรคะเห็นดังมากใน TikTok ใน YouTube เต็มไปหมดเลยค่ะ
ได้เลยก็ Rejuran หลายๆคนก็แบบได้ยินคุ้นหูมาในในเป็นกระแสในช่วงนี้เนาะก็จริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
Rejuran เนี่ยก็เป็น Polynucleotide นะครับแล้วก็เป็นสารสกัดจาก ดี เอ็น เอ แซลมอนที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ผ่าน
อ่า อืม
อย.นะครับนะสำหรับเอามาฉีดนะครับบำรุงผิวหน้าเลยนะเรียกว่าพอฉีดปุ๊บจะกระตุ้นจากภายในจากตัวเซลล์ที่สร้างเรื่องของไฟโบรบลาสต์สร้างเรื่องของตัวคอลลาเจนต่างๆนะครับทำให้แบบผิวหน้าเรามีความกระจ่างใสขึ้นแล้วก็มีเรื่องของความชุ่มชื้นที่เยอะขึ้นรูขุมขนดีขึ้นนะครับ
อ๋อ อืม อืมแล้วปัญหาที่คนเข้ามาเพื่อจะฉีด Rejuran มากที่สุดนี่หมอเจอแบบไหนมากที่สุดคะ
ได้จริงๆต้องบอกว่า Rejuran มันก็เหมาะเหมาะได้กับทุกกลุ่มนะที่อยากจะแบบเน้นงานผิวอะไรเงี้ยอยากให้ผิวมันดีขึ้นแต่ว่าโดยกลุ่มหลักๆที่จะช่วยได้ก็คือในคนที่มีผิวแห้งนะครับแล้วอยากจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอยากจะฉีดแล้วให้มันดูอิ่มฟูนะครับเนาะอีกอันหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของพวก
อืม ค่ะ อา อืม อ๋อ
รูขุมขนนะครับเนาะกับกับเรื่องของหลุมสิวนะครับเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแง่พวกนี้หลักๆ
อืมๆๆ อืม อืม
ครับ
พอดีเลยค่ะแกมมีปัญหาผิวแห้งอาจารย์ผิวแห้งบ่อยมากแล้วก็เอ่อบางทีเป็นขุยอะไรเงี้ยแล้วแกมก็ผ่านการฉีดมาแบบหลายอย่างแล้วนะแต่ก็ยังไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยพอใจเท่าไรยังไม่จึ้งอะไรเงี้ย
เออ ได้ ครับ ครับ ได้แล้วก็จริงๆตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับแล้วก็เวลาเราฉีดก็จะฉีดไปที่ชั้นหนังแท้นะครับเนาะเวลาฉีดจะมีเป็นตุ่มๆนิดนึงนะครับเนาะใช่ใช่เป็นตุ่มๆนิดนึงนะครับเนาะซึ่งก็บางคนก็อยู่วันสองวันบางคนก็
อืม อืม อ๋อที่เห็นเป็นตุ่มๆตามหน้าใช่ไหม อืม
สองถึงสาม วันนะครับเนาะก็เดี๋ยวตุ่มพวกนี้ก็จะหายไปทีนี้
อืม
ปกติแล้วเนี่ยตามโปรโตคอลเขาจะแนะนำให้ฉีดเดือนละครั้ง อ่าเดือนละครั้งประมาณสักสามครั้งเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะแต่ปกติถามว่าฉีดหนึ่งครั้งก็ได้ไหมจริงๆหนึ่งครั้งก็เริ่มเห็นผลแล้วครับแต่ดีที่สุดก็ควรจะสักสามครั้ง
อา อืม อืมเริ่มเห็นผล สามครั้งคือสามเดือนต่อเนื่องกัน
ใช่ครับผม
ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ดีที่สุด
แล้วคือแกมอะผ่านการฉีดมาเยอะแล้ว บางอันก็เจ็บบางอันก็ไม่เจ็บอันนี้เจ็บไหมคะ Rejuran
อันนี้ก็ต้องบอก
บางบางคนเขากลัวเข็มกลัวความเจ็บอะไรเงี้ย
อ๋อต้องบอกว่าตัวตัวเข็มเนี่ยที่เขาให้มาจากตัว
แนะนำไหม
Rejuran เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเล็กค่อนข้างแบบ friendly use นะครับก็คือแบบว่ามันเล็กมากๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวยาด้วยนะครับแล้วก็ชั้นที่เราฉีดเนี่ยมันมันค่อนข้างแน่นเนาะเวลาเราเดินยาแล้วมันมีการดันนะก็เจ็บนิดนึงแต่ว่าทนทนได้ทุกคนนะครับผม
อืม ทนได้ ทนได้หลังจากที่เรานะคุยกับคุณหมอเรียบร้อยนะคะก็มาถึงขั้นตอนทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็แปะยาชานะคะเพื่อจะได้ไม่เจ็บเจ็บน้อยลงนิดนึงนะคะโอเคตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนนะคะทำความสะอาดผิวหน้านะคะเพื่อที่จะทำให้หน้าสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะฉีดนะคะ Rejuran โอเค อันนี้นะคะก็ ลงยาชาแปะยาชากันแล้วนะคะ จะได้เจ็บน้อยลง ก็ มันมันก็จะชาไปเลยหน้าไม่รู้สึกอะไรเลย อืมแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแปะหน้าหน้าด้านอยู่แล้ว ฉีดก็ไม่เจ็บ <laughs> จริงๆไม่ต้องใช้ยาชาก็ได้นะคะแค่เธอบอกลามันก็ชาถึงหัวใจแล้วค่ะ อันนี้ก็ แลบปิด ยาชานะฮะ อันนี้ก็แปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ รออีกสามสิบนาทีนะคะแล้วเราก็จะได้ไป จิ้มกันค่ะ อันนี้ก็พร้อมแล้ว
A few minutes later.
ค่ะอันนี้นะคะก็กำลังจะฉีดแล้วนะคะ Rejuran นะคะอันนี้ก็คือเป็นกล่องนะคะสำหรับ ของของจากบริษัทเลยนะคะอาจารย์คะจะต้องดูยังไงบ้างคะว่าของแท้ของ
อ๋อโอเคนะครับก็อันนี้เป็นตัว Rejuran Healer เนาะจะเห็นว่าเนี่ยก็จะเขียนว่าเป็น พี เอ็น เนาะก็คือ Polynucleotide นะครับแล้วก็จะมีตัวตราของแบรนด์นะครับแล้วก็มีตัว
อืม
คิว อาร์ ครับให้สแกนอันนี้สแกนปุ๊บก็จะลิงก์เข้าไปที่ของบริษัทเลยนะครับโอเคแล้วก็พวกตรงนี้ก็จะต้องมีแบบพวกรอยมีซีลต่างๆนะครับเนาะ โอเค
ค่ะก็มาฉีดที่นี่เนาะอาจารย์ของแท้แน่นอน
ได้ ของแท้แน่นอนผ่านอย.นะครับสำหรับการฉีดโดยเฉพาะโอเคครับผม
นำเข้าจากเกาหลี ค่ะ โอเคเริ่มเลยค่ะ พร้อมแล้วหน้า ตอนนี้ชาไปหมดแล้วตึงไม่รู้สึกเลยเลยอาจารย์ ค่ะอันนี้ก็แกมก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ Rejuran เนาะอาจารย์สอง
ครับผม
สองซีซีนะคะที่อ่าหน้าแก้มสองข้างนะคะ
สองซีซี อ่าก็คือข้างละหนึ่งซีซี
ข้างหนึ่งซีซี
นะครับเนาะอันนี้เราก็จะฉีดแบบตุ่มไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็เน้นความถี่นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าผิวหน้าก็ถือว่ามีความบางนิดนึงนะครับเราเดินยาค่อยๆนะครับเนาะเพื่อให้ความเจ็บนั้นน้อยที่สุดอ่าโอเคครับ
อืม ไม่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 ค่อยเจ็บอาจารย์ใช่ชิลมาก
ไหวเนาะ โอเค ได้ครับผมนี่ก็เดี๋ยวรออาจจะตุ่มมันจะอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองวันหรือบางคนสองถึงสามวันนะครับเนาะแล้วก็โดยปกติหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็ควรจะยุบหมดนะครับเนาะแล้วก็ปกติผลมันก็ดูชัดเจนที่ตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปนะครับเนาะบางคนก็ดูกันที่สี่สัปดาห์ก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ตามโปรโตคอลก็ประมาณเดือนละครั้งสามครั้งนะครับ
ค่ะ อะฮะ อืม อืม อืมแล้วนี่แกมจะแต่งหน้าได้เมื่อไหร่คะ
อ๋อจริงๆก็ผมว่างดไปสักวันสองวันเนี่ยครับให้รูเข็มมันปิดก่อนนี่มันจะมีรูเข็มเล็กๆนะครับเนาะก็จะสามารถที่จะ
อา
หรือว่าล้างหน้าได้นะครับวันนี้กลับไปทามอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงได้กันแดดได้นะครับแต่ว่างดพวกกลุ่มผลัดเซลล์ผิวแรงๆอะไรไปก่อนนะครับเซรั่มที่มันแรงๆงดไปก่อนสัก
อืม
สองถึงสาม วัน
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะก็เดี๋ยว ก็ค่อยมาดูผลกันนะคะว่าหลังจากฉีด Rejuran ไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะผลจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้แกมกับคุณหมอโกเมศ
ได้ครับ
ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอันยอง
ครับ ครับสวัสดีครับ